ผนทั้งหมดนะครับมีการตัดหนี้บางส่วนของพ่อค้าและเกษตรกรรายย่อยออกไปทำให้วันนี้ครับพ่อค้าขายข้าวโพดหลายจังหวัดมารวมตัวกันเพื่อที่จะร้องขอความเป็นธรรมจาก DSI นะครับติดตามรายละเอียดได้จากคุณทันพิสิทธิ์ เลิศบำรุงชัยครับ
ครับคุณนิติรัตน์คุณสัตคุณครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษวันนี้ กลุ่มพ่อค้าอาหารสัตว์จำนวนหนึ่งนะครับรวมตัวกันที่นี่เพราะว่ายังไม่ได้รับค่า อาหารสัตว์หลังจากที่สหฟาร์มถูกฟ้องล้มละลายไปเมื่อปีที่แล้วและนั่นก็ทำให้พวกเขากลายเป็นเจ้าหนี้บริษัทนี้รวมกันถึง 4,000 กว่าล้านบาทแต่ล่าสุดในแผนฟื้นฟูของบริษัทสหฟาร์มกลับพบรายชื่อของผู้บริหารของบริษัทเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทตัวเองครับ เอกสารรวบรวมข้อมูลในแผนฟื้นฟูบริษัทสหฟาร์มจำกัดที่พบว่าผู้บริหารสหฟาร์มเป็นเจ้าหนี้ของตัวเองคือหลักฐานสำคัญที่กลุ่มพ่อค้าอาหารสัตว์ผู้ส่งวัตถุดิบในการเลี้ยงไก่ของสหฟาร์มซึ่งนำโดยนายศักดิ์ชัยพรลาภพรสิริกุลผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสยามคอนเนอร์โปรดักต์เป็นตัวแทนกลุ่มพ่อค้าอาหารสัตว์อีกกว่า700รายนำมายื่นแก่เจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ เอกสารระบุมีชื่อผู้บริหารของสหฟาร์มตระกูลโชติเทวันเป็นกลุ่มเจ้าหนี้สูงสุด3อันดับแรกใน13กลุ่มมีมูลค่าหนี้รวมกันสูงถึง 500,000 ล้านบาทในขณะที่กลุ่มพ่อค้าอาหารสัตว์เป็นเจ้าหนี้รวมกันมีวงเงินประมาณ 4,000 กว่าล้านบาท ศักดิ์ชัยหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าในวันที่สหฟาร์ม ถูกยื่นฟ้องเป็นในศาลล้มละลายเพื่อขอฟื้นฟูกิจการเมื่อปลายปี 2557 มีหนี้สินรวมกันอยู่ประมาณ 26,000 กว่าล้านบาทครับแต่ในแผนฟื้นฟูที่ส่งถึงเจ้าหนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมากลับมีจำนวนหนี้เพิ่มขึ้นบริษัทละกว่า 200,000 ล้านบาทจึงมีข้อสงสัยนะครับว่ากลุ่มเจ้าหนี้ที่เพิ่มขึ้นเป็นเจ้าหนี้ที่มีตัวตนจริงหรือไม่แล้วทำไมผู้บริหารสหฟาร์มจึงกลายเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของตัวเอง ผู้เสียหายรายนี้ตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งพ่อค้าอาหารสัตว์แรงงานในฟาร์มค่าน้ำค่าไฟสหฟาร์มไม่เคยจ่ายเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงทุนเลยสักบาทแล้วเอาเงินจากไหนจนกลายเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของตัวเองมีการแต่งบัญชีหรือปกปิดซ่อนเร้นอะไรหรือไม่ไปฟังเสียงของนายศักดิ์ชัยกันครับ
ตอนยื่นแผนนั่นคือประมาณ20,000 กว่าล้าน แต่พอเราเห็นแผนเนี่ยกลายเป็นว่า มี คนยื่นเป็นเจ้าหนี้ ตอนที่ขอแผนฟื้นฟูเนี่ย เกือบ600,000 ล้านก็คือมาจากของเป็นพวกรายชื่อของสหฟาร์มทีนี้เรามาดูนะครับเนี่ยกลุ่มเจ้าหนี้เนี่ย เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่เนี่ยประมาณ600 ราย เป็นเจ้าหนี้สหฟาร์ม400 ล้าน นะครับแล้วเจ้าหนี้แรงงาน 6,000 กว่ารายเป็นเจ้าหนี้300 ล้าน แต่ใน300 ล้านเนี่ยปรากฏว่ามีเครือญาติตระกูลของผู้บริหารสหฟาร์มเนี่ยแจ้งหนี้ประมาณ35 ล้าน ยื่น12 คน
ด้านพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนายวรนันท์ศรีล้ำเป็นคนออกมารับหนังสือจากกลุ่มพ่อค้าอาหารสัตว์ผู้เสียหายกลุ่มนี้นะครับบอกว่าจะต้องนำเอกสารที่ได้รับมอบในวันนี้ไปพิจารณาว่าเข้าตามกฎหมายรับเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่ซึ่งก็ใช้เวลาอย่างน้อย15วันขณะที่นายศักดิ์ชัยผู้เสียหายบอกว่าอยากให้เร่งรัดก่อนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ ซึ่งจะมีการประชุมเจ้าหนี้เพื่ออนุมัติแผนฟื้นฟูกิจการของสหฟาร์มและกลุ่มพ่อค้าอาหารสัตว์ในฐานะหนึ่งในเจ้าหนี้ของสหฟาร์มก็กลายเป็นเจ้าหนี้รายย่อยที่มีสิทธิ์ออกเสียงเพียง 3% ทั้งนี้เจ้าพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้แนะนำให้ผู้เสียหายร้องต่อศาลจะรวดเร็วที่สุดนะครับ สำหรับการล้มละลายของบริษัทสหฟาร์มมีขึ้นหลังวิกฤตไข้หวัดนกเมื่อปี 2547 และการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทจนขาดทุนสะสมศาลจึงสั่งล้มละลายเมื่อปลายปี 2557 และให้ทำแผนฟื้นฟูกิจการแต่ก็ปรากฏข้อน่าสงสัยในรายชื่อของเจ้าหนี้และเป็นที่มาที่ทำให้กลุ่มพ่อค้าอาหารสัตว์กลุ่มนี้ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ของ DSI ได้แนะนำให้กลุ่มพ่อค้าอาหารสัตว์กลุ่มนี้ไปร้องเรียนต่อศาลกลุ่มพ่อค้าอาหารสัตว์กลุ่มนี้ก็จะเดินทางไปร้องเรียนตามคำแนะนำของ DSI ซึ่งก็จะติดตามประเด็นนี้กันต่อไปนะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณสัตคุณและคุณนิติรัตน์ครับ
คุณทันพิสิทธิ์นะครับรายงานสดผ่านสัญญา